สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ อันนี้อยู่ในเกมSummer Fest นะฮะอยู่ในเกม Summer Fest นะ เดี๋ยว <laughs> อยู่ในเกม AllStarTowerDefense นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่มาเข้ามา รีวิวนะครับ ตัว Guts 6 ดาวนะ เลเวล80นะ ไม่มีอะไรมากนะก็แค่เป็น คลิปกันช่องร้าง มันร้างนานแล้วช่างมันนะไปดูดีกว่า เอาจริงๆคือมันร้างมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะ อันนี้คือแบบ คือยังไงอะ มันไม่ได้ลงคลิปนานมากจน คือมีอัดนะ มีอัดไปบ้างเยอะด้วยแหละ แต่ไม่อยากลงอะมันไม่ perfect พอ อ่ะไม่เป็นไรนะวันนี้ผมจะมารีวิว แป๊บนึงนะฮะ ตัว Guts 6 ดาวหรือ80นะ แต่จะไม่ติด orb ไปกัน เดี๋ยวมันจะไม่แฟร์ ต้องเอาตัว น่าจะต้องเอาฟาร์มไป2ตัวนะ ไม่งั้นไม่น่าไหว โอเค โอเคฮะ anyway ผมเปิดเสียงเกมสักแบบหนึ่ง โอเคฮะ ดังไปฮะ เบา โอเค เดี๋ยวผมเบาของผมเองแล้วกัน มันค่อนข้างที่จะดังมาก โอเค น่าจะได้ละ โอเคฮะ มา เดี๋ยวผมจะ เสียงเพลงมันดังเกิน เดี๋ยว นี่เนี่ย นี่เนี่ยโอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวการ์ดโฮดาแบบไม่ติด orb นะ แบบนึง เอา orb ระเบิดออก โอเค <coughs> บอกไว้ก่อนนะว่า บอกไว้ก่อนว่าการ์ดโฮดาของผมนั้นเลเวล80นะฮะ เดี๋ยวจะมีเออร์วินด้วยนะ เดี๋ยว เอา orb ระเบิดติดให้เออร์วินดีกว่านะ เดี๋ยวเอาเมอร์ลินไปด้วยดีกว่า เอาตัวอะไรออกดีเอาหนวดดำออกให้ก่อน นะครับ เมอร์ลิน ตัว buff นะ เอาง่ายๆตัว buff โอเค มีเมอร์ลินละมา เดี๋ยวเราเข้า map โทริโกะนะ ไปดูกันเลย <coughs> โอเคฮะ โอเคฮะ ก็ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ ขอย้ำว่าผมจะเล่น normal นะ ผมจะ ว่ายังไงดีล่ะ ผมขอย้ำอีกครั้งนะว่า Guts 6 ดาวผมเลเวล80นะ แล้วก็ไม่ได้ติด orb นะ ว่าจะได้ดูความสามารถจริงๆนะ ว่าเลเวล80แบบ ไม่มี orb อะไรเสริมเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ โอเค แต่ตอนแรกก็จะกันฐานก่อนนะ ต้องใช้โกคู ผมไม่น่าจะตี Guts นะ น่าจะตีตัวแอร์ได้นะ แต่ว่า เอาให้ก็คือมันน่าจะต้องอัพเยอะนะ เดี๋ยวผมวางโกคูเลย ตอนแรกๆจะได้กันฐานได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็ตัดคลิปไปนะจนกว่าเราจะ ยังไงดีล่ะ ฟาร์มจนตัน ฟาร์มเซเบอร์โอเค โอเคนี่ก็คือสังเกตได้ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากๆนะเพราะว่าตัวอื่นมันไม่เป็นแบบนี้นะก็คือแบบเวลาเอาไว้บนไหล่หรือว่าบนอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีแบบเป็นหางๆด้วย แดงๆออกมาจากตานะถ้าจำไม่ผิดใช่ออกมาจากตานะ เป็นเลเซอร์อย่างเท่ ชอบจริงๆน่าจะ นั่งตั้งรายละเอียดโมเดลนานอยู่นะ โอเคฮะ โอเคนะก็ ตอนนี้ก็ผมก็มีแนวหลังแล้วคอยป้องกันแล้วนะ เรามาเริ่มรีวิว Guts level 80แบบไม่ติด orb กันเลยดีกว่านะ เริ่มมาก็เป็น LE โคนนะจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคแบบเป็นล้านนะฮะ damage อยู่ที่ 2,237 อันนี้คือติดเลือดด้วยนะฮะ คูณสักประมาณ6หรือ5หรือสักอย่างนี่แหละ ก็จะเป็น damage ที่แท้จริงคือแบบเริ่มมา 3,250 คิดตาม 3,250 นะได้ damage ประมาณ 11,000 นะตี7วิ ก็ดีอยู่นะก็ดีแต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นโคนเนี่ยแหละ นะคะปัญหาหลักเลย เดี๋ยวเราจะลองอัพครั้งแรกดูนะครั้งแรกใช้ ตังค์ทั้งหมด 2,000 นะจะเพิ่มระยะมา3นะกลายเป็น33เนาะ แล้วก็2,685 damage นะฮะ damage ก็จะประมาณ 4,800 นะฮะปุ่ม 4,900 นะฮะ 4,900 โอเคก็ยังเป็นโคนเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ damage ก็ เยอะนะสำหรับ ราคามันก็แพงอะ แต่ damage ก็ถือว่าเยอะอยู่เพราะว่ามันติดเลือดนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วน่าจะพอใช้ใน story ได้มั้ง ไม่รู้แต่ข้อดีคือมันถูกนะ up ถึงขั้นนี้นะมันถูก นะโอเคตัวต่อมาไป 3,000 เนาะ โอเคระยะเป็น36นะ damage เป็น 8,500 ตี7วิเหมือนเดิมนะตีช้านะถือว่าตีช้า อัปเกรดขั้นต่อไปนะฮะ 4,000 บาทนะ บวก5 range นะก็กลายเป็น41นะแล้วก็ 4,475 damage ก็จะประมาณ 12,000 นะเปลี่ยนท่าเป็น Berserk Eye ตี7วิเหมือนเดิมไม่เพิ่มไม่ลด โอเคฮะผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะขอ ภัยแป๊บนึงโอเคครับเปิดเอฟเฟกต์ละ บูมโอเคท่านี้ก็เท่อยู่นะเดี๋ยวให้ดูท่าตอนแรกนะ ถ้าแบบยังไม่อัปเกรดนะก็ แค่ฟันๆนะฟันๆโอเค อันนี้ก็คือผู้เปลี่ยนท่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมน่าจะลดกราฟิกนิดนึง โอเคมันจะได้ไม่ lag เนาะ โอเค อันนี้ก็คือ damage 12,977 แต่ก็มันติด เลือดด้วยนะอย่าลืมนะแต่แพงมากเลยแค่นี้ 12,000 แล้ว เอาขั้นต่อไป 6,000 บาทนะบวก5 range เป็น46 3,580 damage เป็นประมาณ 15,000 กว่า 16,000 16,000 โอเค 16,557 ไม่เปลี่ยนท่านะใช้ท่าเดิมนะตี7วิเหมือนเดิมนะตีอย่างช้า skill ก็เหมือนเดิมนะ damage ก็กลายเป็น 16,000 นะแต่ก็คูณมันก็ต้องคูณ6คูณ7จำไม่ได้นะ นั่นแหละแต่มันต้องคูณเพิ่มเข้าไปอันนี้ใช้ตังค์อีก 6,000 นะเปลี่ยนขั้นต่อไป บวก 4,000 damage ก็จะ 20,000 กว่าเลยนะ บวก5ระยะกลายเป็น51ถือเป็นระยะที่โอเคแล้วนะถือว่าใช้ได้นะ โอเค ส่วนอัพขั้นสุดท้าย โอเค จะไหวนะข้างหลัง โอเค อัพขั้นสุดท้ายนี่คือ จนเลยนะ ใช้ตังค์140,000 10ระยะ 10 SPA ก็กลายเป็นเต่านะ 17 วิ จะบวก 10 ระยะเนาะ
AFK
บวก 80,000 damage ก็กลายเป็น damage ประมาณ100,000แบบ ยังไม่รวมเลือดนะ
AFK จริงว่ะ
ถ้ารวมเลือดไปก็มหาศาล ดูม นี่ฮะ วงก็ใหญ่อยู่นะ แต่ไม่น่าจะใหญ่เท่าคิริโตะ คิริโตะน่าจะใหญ่กว่า แต่ว่า damage 100,000นะ แล้วก็ ไม่เบาเลยนะ แล้วก็ ตีติดเลือดด้วย ก็คูณ6ประมาณ 600,000มั้ง โอเค เดี๋ยวเรามาลองเออร์วินแล้วก็เมอร์ลินดูนะ เออร์วินเนี่ยผมแค่2ขั้นก็พอแล้วนะ เพราะว่ายังไงมันติด orb ระเบิดนะ
เสียหน้าจอก็โง่
คันละ โอเค นะ โอเคฮะ โอเค ลองกดบัตรดูนะ ทางด้านขวาก่อนนะ โอเค ปุ๊บ ปุ๊บฮะ damage 300,000ฮะ damage 300,000ยังไม่รวมเลือดนะ เลือดมันแรงกว่านี้อีก ถ้ามันรวมเลือดด้วยก็ประมาณ2 ล้านได้เลยนะ <laughs> เยอะมากแต่ตี17 วินะครับ มาลองเมอร์ลินด้วยนะ โอเคฮะ <coughs> โอเค บึ้ม 300,000ระยะกลายเป็น82ถ้าติด orb ระยะก็จะเป็น90กว่า นะถือว่าใช้ได้นะ ถ้าติด orb ระยะ ถือว่าเก่งเลย แล้วนี่คือจะใหญ่เลยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใหญ่มากนะ ก็ใหญ่แหละ แต่ก็นะ มันก็ตีเป็นวงกลม มันก็ไม่มีผลเท่าไหร่ แต่ว่าระยะมันก็มีไปก็ทำให้มันตีได้กว้างขึ้นนะง่ายๆนะ แต่ว่าวงกลมก็ใหญ่เท่าเดิมไม่เปลี่ยนนะ โอเค ก็นี่ครับ ก็คือทั้งหมดในวันนี้ครับ ก็พลังของ Guts นะ Guts 6 ดาว ครับ damage 2 ล้านนะ ถ้ารวมเลือดนะ เท่ด้วย skill นี่เอฟเฟกต์นี่อย่างอลังการ นะครับ เก่งด้วยนะ 300,000นะ ผมบอกเลยว่ายายก็ meta ครับตีตัวแอร์ด้วยนะใครไม่รู้นะ เผื่อใครใช้ไม่ทัน อันนี้ตัวนี้ตีตัวแอร์นะฮะ โอเคฮะ ใช้ตังค์ประมาณ ผมมีตังค์200,000นะ เดี๋ยวผมลองวางตัวหนึ่ง จะดูว่ามันแพงขนาดไหน 220,000นะ เหลือ 40,000 50,000นะ ก็ประมาณ ใช้ตังค์ประมาณ 16,000นะ แพงมาก <coughs> โอเคฮะ ก็เพิ่งรู้ตัวว่าลืมถ่ายปิดคลิป <laughs> แต่ก็เลยทำ chamber พอดีนะ ไม่อยากให้เสียเปล่าก็เลย ปิดคลิปไม่ทำ chamber นะ โอเค นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็เกี่ยวกับการ6 ดาวเนาะหวังว่าช่องจะไม่ร้างแล้วผมก็จะกลับมาลงคลิปอีก เพราะตอนนี้คือช่องก็ยังร้างเหมือนเดิมนะนี่ก็ไม่ได้อวดนะไม่ได้อวดเลยแม้แต่นิดเดียวน้อยมาก อันนี้น้อยจริงๆนะแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะ ผมว่าน่าจะทำรีวิวยูสุเกะ5 ดาวนะ แต่ว่า ดีไม่ดีไม่น่าจะเลเวล80ทันนะก็เลย ตอนนี้ผมคิดว่า เพราะว่ายังไงก็เลเวล80ไม่ทันหรอก บอกตอนนี้มันเลเวลประมาณ50กว่ามั้งจำไม่ได้นะ ก็นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผมจะไปก่อนนะไปก่อนเจอกันใหม่นะน่าจะคลิปหน้ามั้ง ได้เจอนะน่าจะในปีนี้ <laughs> โอเคฮะแล้วเจอกันนะคลิปหน้า บ๊ายบาย